เป็นไปได้นี่คือมื้อนี้นี่มันฝนเช้านี่เพราะว่าจะไปเบิ่งที่แต่เขาว่าเป็นไปได้ก็ว่าอย่างมื้ออื่นน่ะนะ
โดย โดย
เพราะว่าซื้อที่ดินนะเพราะว่าทางทีมงานก็น่าจะเดินทางมามื้อนี้เออมันต้องใส่เช้าคักๆเด้เวียกงานตัวนี้นี่
โดย
มันจังสิเฮ็ดเวียกง่ายมันจังสิสะดวกสบายในจักหน่อย เพราะจนพันว่าค่อยไปดึงสายยางซื้อที่ให้เจ้าเมื่อคืน
คิดหลาย โดย
จักสิแบบใดละ <laughs> เออ <coughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันจะเป็นได้เบิ่งที่เบิ่งทางอยู่บ่มื้อนี้เนาะ อ่าฟ้าฝนก็มาตกใส่ รัดแบบนี้แท้นี่ อ่ามันก็ย่างมันก็เลาะมันก็เบิ่งยากแล้วแบบนี้พี่น้องเนาะ อ่ามายามใดเบิ่งยามใดมีแต่ว่าฟ้าฝนตกห่ำตลอด อ่าตกตั้งแต่เมื่อวานนี่จนฮอดมื้อนี้ยังบ่หยุดบ่เซาอยู่ มันก็เกินไปแล้วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพอแห้งแล้วเนาะดีแต่ว่าทั้งพี่เพิ่นบ่ค่อย อ่าเกี่ยวข้าวเนาะ อ่าข้าวหูดอ่าแต่ว่าแล้วว่าอะไรพี่น้อยหูดข้าวให้เนาะกันคืออยู่ทางบ้านเฮานี่โอ้ยเสือข้าวเสือน้ำแล้วพี่น้อยเนาะ เอ่อเอาก็ว่านี่แหละพี่น้อยมื้อนี้ก็ว่าอยาก พูดอยากคุยเพิ่มเติมเรื่องที่ดินที่ทาง นำกันอีกเนาะสำหรับทางพ่อเพิ่นนี่แหละเนาะเฮือนเรา อ่าอยู่หลังนั่นแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าทีมงานอาจจะเดินทางขึ้นมามื้อนี้แต่เฮาไปเบิ่งตัวจริงนำกันก่อนนำกันอีกเทื่อนึงแต่ว่าเบิ่งพี่น้องเนาะฟ้าฝนมันตกแบบสิเฮาสิเลาะ ไปเบิ่งได้อยู่บ่แบบนี้เนาะ อืมเอาจังใดก็จังว่าจังคุยนำกันเฮาขึ้นมาเลยพี่น้องเนาะคันว่าคือเฮาอยู่บ้านพุ่นนั่นมันก็ยากยากอยู่ได้พี่น้องเนาะเพราะว่ามันไกลอันนี้เฮาขึ้นมาเนี่ยถ้าว่าฟ้าฝนเช้าหยุดปั๊บเฮาก็ดำเนินการเลยจังซี่นะพี่น้องเนาะ เอ่อเอาเนาะมาพบมาเจอกันอีกคือเก่าพี่น้องเนาะอยู่ อ่ากระตูบน้อย ของทางอาเจืองหรือว่าทางน้องฮังเนาะมื้อวานนี่ก็ป้าโตพี่น้องเอ้ย มอบหลายสิ่งหลายอย่างจัดหนักจัดเต็ม อ่าเสื้อผ้าหน้าแพรอ่าเนื้ออยู่เนื้อกินเนาะ อ่าเป็นโต๊ะเป็นตั้งไว้นั่งพักพิง อ่าเพราะว่าตัวนี้มันก็สำคัญเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวโห อ่าสงสัยซักเสื้อผ้าหน้าแพรเบิ่งนี่เนาะทางน้องฮังกะ อ่าเตียงก็น่าจะหมุนไว้นั่นแหละพี่น้องเอ้ยมันบ่มีหม่องไว้เด้ เอาไว้ให้แต่ก่อนเนาะคันว่าฟ้าฝนบ่ตกมันก็สิง่ายอยู่ดอก อืม จังใดเนาะมื้อนี้อาเจืองอยู่อยู่บ่มื้อนี้ เอา เฮ็ดจังไดพี่น้องไอ้บาทนี้ <laughs> โอ้ยอะไรพี่น้องเอ้ยมาจังซี่นี่หนึ่งแน่นอนเนาะ อ่ามาถามอ่าความฝันน้ำเล่าอีกก้อนมื้อนี้เพื่อมีพี่น้องแล้วเนาะรุ่นน้ำเล่า อ่ารุ่นโชคไปน้ำกันอีกนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าถึงเทื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภอีกเนาะ อ่าเอา กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อ มาพบมาเจอกันอีกคือเก่าคือเดิม เขตของทางอาเจืองและก็ทางน้องฮังเนาะก็แน่นอนเนาะก็อยากแจ้งทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาและก็ทางผู้ใหญ่ที่มีส่วนร่วม อ่าในตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าเงินสมทบที่จะซื้อที่ดินที่ทางให้กะ อ่าเนาะเฮาขึ้นมารอบนี้ก็น่าจะมีการซื้อที่ดินที่ทางพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ต้องอ่ามีประกอบส่วนหลายสิ่งหลายอย่างแหละพี่น้องเนาะจังสีซื้อเพราะว่าหนึ่งมาทีมงานเนาะก็ต้องมาเบิ่งนำกันและก็ต้องวันเวลานี่ก็ต้องพร้อมหลายทิศหลายทางเนาะทั้งผู้ขายทั้งผู้ซื้อต้องไปเบิ่งไปแย่งนำกัน เนาะแล้วก็บวกกับสภาพผ้าฝนอากาศจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมเฮ็ดงานแบบซี่นี่บ่ได้เลยพี่น้องเนาะมันเปียกเปียกแล้วมันเวลาเฮาเบิ่งเวียกงานมันบ่รายละเอียดพอปานใดพี่น้องเอ้ยเอาไปมาแดนแต่น้ำฟ้าน้ำฝนนี่มันยากๆได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เออเอากะเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องช่วงเที่ยงมื้อนี้กะแต่ว่าช่วงแรงๆแต่ว่าฟ้าฝนหยุดเซากะเฮาสิไปเบิ่งน้ำกันตัวจริงน้ำกันอีกทีนึงอ่าสำหรับทางที่ดินที่ทางเนาะ เอ่อ มาเมื่อคืนนี่กะมาโดดนอนคิดหลายพี่น้องเนาะ อ่าจนฝัน อ่าฝันว่าซื้อที่ดินให้เรานี่แหละพี่น้องทางอาเจืองจนได้จับเอาเชือกตลับเม็ดที่ทางแม่ใจดีเพิ่นเอาให้เมื่อวานนี่พี่น้องเนาะ อ่าจับดึงวัดกะคักแน่ได้พี่น้องเนาะจนได้เว้าว่าโอ้ยนี่อ่าสิบสองเมตร ยาวสิบห้าสิบหกนะพี่น้องจนเว้าคักแน่อ่าบัดซอดหัวเมื่อมาโดดเอามันฝันได้นี่ว่ะ <laughs> อะไรพี่น้องเนาะกะโอ้ยคิดนักน้องเพิ่นหลายเนาะก็เลยนอนไปจนเก็บไปฝัน อ่าฝันเรื่องที่ดินที่ทางว่าซื้อให้เราใหม่เมื่อคืนนี่ว่าซั่น อืมเอากะอีกบ่ลนบ่นานอาจจะเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮากำลังอันนี้อยู่คือว่าอะไรพี่น้องรอทีมงานมาก่อนแล้วก็บวกกับภาพผลอากาศเนาะเดี๋ยวบ่เชียงก็สิไป อ่าเบิ่งนำกันคร่าวๆก่อนเนาะ อืม เอ่อเอาเนาะก่อนอื่นนะพี่น้องเด้อเนาะก็ อ่าขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาเนาะเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะเข้ามาหับมาชมแล้วก็เป็นกำลังใจ ให้ตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเดินทางไปไสมาไสก็อยู่ไสก็ตามแต่เนาะก็ยังส่งกำลังใจอ่าแรงใจมาให้ตลอดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะขอบมกขอบใจพี่น้องหลายๆเนาะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวย อ่าคิดหยังทำหยังก็ขอให้ประสบความสำเร็จอ่าเวียกงานการสร้างก็ขอให้ราบรื่นโชคหมานร่ำรวยร่ำรวยเลยพี่น้องเด้อเนาะ เออเอากะโอ้ยเบิ่งพี่น้องเนาะอ่าขัวนี่ก็ ทางพี่น้องเขาว่า โอ้ยว่าซั่นเนาะอ่าเห็นแล้วก็ใจหายใจคว่ำคือกันเด้นี่ก็ว่าซั่นเนาะ มันก็แน่นอนพี่น้องเนาะถ้าเฮาเผลอเนี่ยนี่ก็ตกลงหันน่ะมีสิทธิ์ที่จะ ว้าย เจ็บหลายเติบอยู่เด้พี่น้องเนาะ อืม มีแต่ว่าเดี๋ยวจังเบิ่งก่อนเนาะยังให้หาน้องเพิ่นหาเอาไม้หยังมาต่อเติม เออเอาแล้วก็สิไปพูดคุยถามเบื้องก้อนเนาะสำหรับทางของปลูกของพัง อ่าสำหรับทางกก หมากหุ่งหมากห้อยหมากพริกหมากเขือ อ่าหมาก อิหยังล่ะพี่น้อยเนาะทางบ่เชียงมามอบให้เราเมื่อวานนี่ทางแม่เพิ่นฝากมาอยู่สกลนคร ว่าสิเอาลง แต่ว่าบ่เชียงนี่ว่าอยากให้เอาลงนี้พี่น้อยเนาะให้เอาลงนี่แล้วเราเฮ็ดหัวเอาอยู่นี่เนี่ย <coughs> เพราะว่ามีน้ำหนองแล้วเราบ่ต้องตักไกลนะพี่น้อง คันว่าไปลงหม้องที่ใหม่เพิ่นก็ <coughs> มันก็คักอยู่แต่ว่าเรายังบ่ทันได้ซื้อแต่ว่าหนึ่งมานี่ อ่าเพื่อเราสิซื้อเพื่อสิไกล่เกลี่ยแล้วเนาะเรื่องที่ดินที่ทางมันก็ใช้เวลาเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> เพื่อปรับหน้าดินหน้าทางบัดนี้ ย่านกกไม้ยามมันเหี่ยวพี่น้องเอ้ย บ่อยากเอาไว้นาน เนาะเป็นคาเป็นหยังพวกนี้นะพี่น้องให้เราแบ่งปลูกน้ำนี่ก่อนจักหน่อย เนาะ โอ้นี่อันนี้ก็หม่องหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำทั้งน้องๆเพิ่นอยู่นี้นี่ นี่แหละพี่น้อง หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำกินข้าวกินน้ำอยู่นี้เนาะ เออเอากะเพิ่มเติมน้ำอีกเนาะก่อนจะเข้าไปหาทั้งน้องเพิ่นทั้งพี่น้อง เอฟ ซี เห็นเสื้อผ้าหน้าแพรเมื่อวานนี่ก็โอ้ลายได้พี่น้องเนาะ เออก็ยอมรับอยู่บ่เชิงก็ว่าลายเนาะพี่น้องเลยว่าให้แบ่งทั้ง อ่าญาติพี่พี่น้อง ให้นำเด้อว่าซั่นเนาะก็บอกน้องเพิ่นแล้วเมื่อวานนี่พี่น้องเนาะ อ่าตัวใดที่เฮา อ่าคัดกรองเลือกหรือว่า เอาที่เฮาโตเฮาต้องการแล้วก็จังแบ่งให้ทั้งพี่น้องใช้นำ เนาะอันนี้คือก็ตามตามจุดประสงค์ของทางแม่ใจดีเพิ่นบอกเมื่อวานนี้อันนี้ก็พี่น้องเนาะ เออ อืมเฮาสิเฮ็ดหยังได้บาดนี้พี่น้องเนาะถ้าว่าอันนั้นยังว่าสิให้น้องเพิ่นเอากกนี่ลงไปหาลงหม้องผูกหม้องเซา เออเอาก็บ่แน่พี่น้องเนาะทางอาเจืองเราเป็นคนลุยอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย อ่าแข่งฟ้าแข่งฝนนี่บ่ยากบ่สำคัญปานใดหรอกเนาะ อ่า แต่ว่ามันก็ตกก็คือว่าแหละพี่น้องไอ้ฟ้าฝนนี่ก็ อืม ไป สิเข้าไปเยี่ยมยามทั้งน้องไม้น้องท้ายอยู่นี่กับพี่น้อยเนาะบ่ได้เข้าไปหาทั้งน้องเพิ่นแต่หึงเลย โอ้ ฮาเนาะมีหยังกูได้แท้นี่บ่ อื้อหือเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน เอ่อมันเฮ็ดเวียกยากได้แบบนี้เนาะ
โดย
อ่าเอามาพบเจอกันอีกคือเก่าเนาะเป็นมือทัดไฟบาดนี้ เออเอา
สบายดี
<laughs> ได้คนน้อยเด้เป็นนี่ไดมาแต่ทางใดกินนี่
มาแต่เอาปี
บ่จะมาแต่ไสเออยิ้มเลยเนาะดีแต่ทางบักหล่าเพิ่นนี่บัดนั้นมาบัดหู้เนาะเราบ่งี่เง่าเนาะ
โดย
คันว่าให้คืออันลูกอ้ายเจ้านั่นโอ้ยพอแฮงบ่ไหวเริ่มดึงได้เด้นี่จังน้อยนี่ให้แล่นตามน้ำอีกนี่จังน้อยนี่ <laughs> มันก็ตกแห้งแท้นี่ล่ะเพิ่นนี่เด้นี่เนาะ
โดย
มันสิได้อันเอาอันนี้ปลูกจะบ่นี่ เอาบ่เสียงถามก่อนจังหน่อยก่อนโอ้ยเนาะเป็นจังไดเสื้อผ้าหน้าแพรเฮาคัดกรองเรียบร้อยแล้ว
โดย
บ่ลงประแดกเอาไว้แล้วบ่
โดย
<laughs> อันเจ้าบอกกัดเอาไว้นี่บ่แห้งแน่นอนบ่รับเลยแหละอยู่นี่เอาขึ้นไปไว้เฮิงพุ่นบ่
โดย
อืมเพราะว่ากินมันแห้งอืมอันพากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
เออเอาอันนั้นเสื้อผ้าหน้าแพรกับตัวใดก็มันใช้ได้แล้วก็ตัวใดก็แบ่งให้ทั้งพี่น้องนำเด้อ
โดย
ว่ามันมีมาเรื่อยๆอยู่ดอกเสื้อผ้านะ
โดย
มีใส่พอได้ใส่อยู่ดอกอืมว่าสินั่นเนาะถามกกของปลูกของพังนี่เอาลงนี่บ่หรือว่าสิเอาปลูกใช่ละพวกข้าพวกหยัง
อยาก อยาก อยากปลูกดินใหม่
ดินไหม้บ่
โดย
เออคันว่าดินไหม้ยันว่ามันยันมันนานน่ะแล้วยันมันสิตายก่อนนั่นแหละบ่เสียงว่าเพื่อเฮาปรับเพื่อหยังอีกยันมัน
มันบ่ตายดอกผล
คือว่าได้นั่นก็เอาเอาน้ำหดน้ำเด้อ
โดย
เป็นอันพวกนั้นได้สะพวกอันน่ะกกมันหมักเครื่องหยังก็เอาเอาลงไปลงพุ่นบ่
โดย
อืมฉันก็มีแต่ว่าเอาน้ำหดน้ำละลาเด้อ
โดย
เอาไว้โฮมน้ำบัดงั้นก็จังไปลงพุ่นเนาะถ้าว่าเป็นไปได้นี่คือมื้อนี้นี่มันฝนเช้านี่
โดย
ว่าจะไปเบิ่งที่แต่เขาว่าเป็นไปได้ก็ว่าอย่างมื้ออื่นนะ
โดย
ว่าซื้อที่ดินนะเพราะว่าทั้งทีมงานก็น่าจะเดินทางมามื้อนี้
โดย
แต่ว่ามันเบิ่งสภาพอากาศจังซี่มันสิเป็นตาอยู่บ่นี่เนาะ
โดย
เออมันต้องใส่เช้าคักๆเด้เวียกงานตัวนี้นี่มันจังสิเฮ็ดเวียกง่ายมันจังสิสะดวกสบายในจักหน่อยคิดลายจนฟันเห็นเมื่อคืนนี่นะพอจนฟันว่าค่อยไปดึงสายยางซื้อที่ให้เจ้าเมื่อคืน
โดย
จะสิแบบไรละ เออ <coughs> เป็นยังไงเมื่อคืนนี่เอาอีกได้
บ่ได้พันหยังเลย
เฮ้อ
บ่ได้พันหยัง
บ่ฟันยังเลยบ่เมื่อคืนนี่
โดย
โอ้ว้าวเนาะนี่ได้สามบาท บ่ได้โชคได้ลาภนำซ้ำบาทนี่พอให้ลุ้นนำแน่เนาะ
โดย
อ่า บ่ฟันหยังเลยเนาะ
โดย
อืม อืม โอ้ยเนาะอ่ะสาดกันเนาะ ยับหน่อยจักหน่อย บ่ได้มีมุดมีหยังเด้อหรอว่าล่ะอยู่นี่
บ่มี
ออกเบิดแล้วบ่
โดย
อืม ไปอยู่ซะเนาะ อืม นี่แหละเป็นค่านี่ค่านี่เอาไว้ก่อนเอาน้ำหดจักหน่อยเด้อล่ะเด้อ
โดย
เอาน้ำหดจักหน่อยน้ำนองแล้วหดก่อนแล้วก็ เอาตัวนั้นน้ำเอารสชาติสาดน้ำ ว่าสิเอาลงที่ไม้ก็ แต่ว่าหม่องหม่องที่ไม้หั่นหม่องน้ำน้ำห้วยนั่น ที่หม่องหันบ่ หม่องที่สิตักนะ
โดยก็ ก็ไกลอยู่
บ่ได้ไกลปานใดบ่
โดย
หม่องที่ว่าทางน้องออนไปซักเสื้อผ้าอยู่หั่นบ่
โดย
อ๋อทางน้องฮังก็เคยไปบ่
เคย
อืมก็บ่บ่ไกลปานใดซะเนาะ
โดย
เพราะว่าเฮาเพราะว่าหม่องที่ไม้นะพี่น้องเฮาตัดเอาลงไปพุ้น เนาะน้ำอยู่หั่นมันก็ไหลตลอดอยู่ อืม อืม นั่นแหละเนาะก็ มันฝนตกเว้ายากไปหน่อยเนาะ ดีแต่ว่าหลังคาก็บ่รั่วเนาะ
โดย
อืม ซักเสื้อบ่ซะนี่ล่ะ เออ ซักเสื้อว่าอันน่ะอิหยังก็ฝนตกซ้ำเนาะมันสิแห้งอยู่บ่บัดนี้ <laughs> มันสิบ่หอมคักปานหยังบ่บัดนี้ <laughs> โอ้นี่อันเสื้อเป็นชุดเลยบ่นี่น่ะ
โดย
โอ้
<laughs>
<laughs> เมียเป็นหัวอะไรไปเนาะดีใจแล้วลองยืนเบิ่งเนี่ยฮะ <laughs> โอ้งามเนาะ
โดย
อ๋อเป็นชุดใกล้ๆแบบ ชุดย่างเลาะห่างเลยได้นี่เพิ่นห้องนี่
โดย
อ๋อพอดีเลยนี่เนาะ โอ้เอาอะไรสุดใส่เสื้อใหม่เลยเด้บาดนี้เนาะ อืม เป็นชุดใส่เสื้อใหม่เนี่ยพายกระเป๋านั่นเข้าไปนั่นหัวจำฮอดบ่ได้พอเด้นี่
<laughs>
<laughs> เอาเนาะเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันอีกจักหน่อย อันฝนนี่ตั้งแต่อันบ่เสียงเมื่อตะกี้ยังบ่ทันหยุดเลยบ่นี่นะ
โดยยัง
ปอแสดงว่านี่ตกซุมื้ออันนี้เนาะ
โดย จอง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่าบัดอยู่บ้านบัดคือว่าพอหยุดพอเซาอยู่เด้อยู่บ้านบ่เสียงนี่ มันตกแค่ตกว่านี่เนาะ
โดย
เออมันก็ ยากแล้วนี่พี่น้องเนาะ อันว่าอันเจ้า ขุดอันนั้นนั่นเจ้าสิปลูกหยังก่อน
ปลูกผักกาด ปลูกแล้วมันมันมันตายหมด
ผักกาด บ่มันฝนตกเด้
โดย
จังได๋มันก็เน่าอยู่แล้วแบบซี้นะ มันตกมันเน่าเอานั่นก็ได้หลาย ที่อันแม่เพิ่นฝากมาให้เมื่อวานนี่เด้เพราะว่ามันหลายเลยเจ้าเอาไปปักปักปักใส่แถวนั้นนำก็ได้
โดย โดย
แล้วจังคุมหญ้าอีกทีนึง
พ่นแห้งยันมันตาย
แต่ว่าฝนตกแบบนี้นี่ก็บ่อยากแนะนำปานใดเนาะให้ฟ้าฝนมันเซาก่อนเพราะว่ามัน
โดย
มันสิเน่าเด้ มันผุมันพังมันเน่าอยู่แล้วแบบนี้นี่ อืม น้ำนองนี่ก็เริ่มบกเริ่มถอยลงเรื่อยๆเด้นี่เนาะ
โดย
อ่า พื้นที่คับแคบบัดบวกกับฟ้าฝนตกเนาะมันโดดยางมันโดดอยากลำบากในจังน้อย นี่แหละเนาะ อันขัวน้อยเจ้านี่มีคนย่างมานี่มีคนเคยตกจักเทื่ออยู่บ่
บ่เคย
<laughs> บ่ได้มีบ่
โดย
พี่น้องบ่ได้เห็นโอ้ยจมเตียงมาวานนี่ อืมเอาจังได๋ก็ระมัดระวังเอาหั่นแหละเนาะ
โดย
บ่ระวังอย่าแม่นตกลงอย่าแม่นปีนท้องขาชี้ปะง้างนั่นแหละ
อืม
ไหลไปน้ำห้วยเลยแล้วแหละน้ำไหลจอกๆอยู่น่ะ อืม เนาะอันรอบเช้านี้มีไผแน่ล่ะเขามาหา
ยังบ่ทันมีไผ
ยังบ่
โดย
โอ้ เอาสามีแต่ว่าเนี่ยบ่เชียงเขามารอบนี้ก็ ตอนที่แรกก็ว่าสิให้พาไปเบิ่งเรื่องที่ดินที่ทางใหม่เนาะ
โดย
ทางพ่อเพิ่นก็อยู่เฮือนอยู่แล้วว่า
จักแหละคนนี่เราบ่ได้ไปไสดอกยันอยู่เฮือน
อื มเราก็เฮ็ดมันคือกันบ่
บ่ เราบ่มีมัน
เออ อ่าบ่เป็นหยังจ้ะเพราะว่าเฮาได้ก็ตอนแลงก็ได้เนาะ
โดย
แต่ว่าภาพฝนเริ่มเริ่มสงัดเริ่มจังว่าเดี๋ยวย่างไปเบิ่งนำกันอีกตอนแรกอีกเทื่อนึง
โดย
อ่าเพราะว่า มื้อนี้ทีมงานขึ้นมาแล้วก็เฮาสิได้ไปเบิ่งไปคุยนำกันแล้วก็ มาพูดกับคุยกับพ่อเพิ่นอีกเทื่อนึงก็คันว่าเป็นไปได้ก็นัดหมายเนาะนัดหมายวันเวลา
โดย
ซื้อที่ดินแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะมันก็ ครบเบิดเลยเนาะทั้ง
โดย
ผู้ขายทั้งผู้สิซื้อทั้งผู้เบิ่งผู้แยงผู้นั่นก็ถือว่าปกลงปลงใจเห็นนำกันเบิดเลยเนาะว่าทั้งพี่น้อง
โดย
เอฟ ซี เฮาก็ถือว่าโอเคนำกันเบิดเลย อืม โอ้ยเนาะ คันได้ที่ดินผืนใหม่แล้วนี่ไปอยู่หั่นหลักๆเด้อนี่สิเฮ็ดหยังล่ะ
กะ สิปลูกผัก ปลูกเครื่องกิน
อ๋อ เออๆๆ เพราะว่าหลักๆเลยก็เอาของปลูกของพังให้ใส่หิมหัวก่อนเนาะ
โดย
อืมหิมหัวหิมทางอะแหล้วก่อนของปลูกของพัง แต่ว่าดินมันอยากเป็นคือดินทรายเนาะแถวนั้นเนาะ
โดย
ดินทรายผสมอิหยังแล้วก็ห้องนะหมองดินตัวนั้นนะ
โดย
โอ้ยเสียอย่างเดียวเนาะตอนที่แรกบ่เชียงว่าสิพามาเนี่ยเจ้าพาไปเบิ่งอีกเทื่อนึงได้นี่มาแล้วฝนตกมัน ไปเบิ่งก็ย้ำว่ามันบ่คักปานใดเนาะ
โดย
อืมเนาะฟังเบิ่งก็ซั่นมีแต่ว่าช่วงแลงๆช่วง สามสี่ โมงแลงเนาะช่วงถ้าฝนหยุดเนาะเดี๋ยวบ่เชียงสิมา
โดย
อ่า ชวนแล้วก็ไปเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึง อืม ปลูกหยังแน่ก็จะว่าเราอยู่หั่นนั่นล่ะ
ปลูกผักผักกาดแล้วก็มะเขือ แล้วก็ ผักหอม
อืม
แล้วมันตายมันมันบ่ขึ้น
เพราะว่าการปลูกพวกนี้ถ้าบ่มีประสบการณ์เดี๋ยวนี้บ่ได้กินได้หลาย
โดย
ต้องเรียนรู้อย่างแบบว่าโดยตรงเลยพวกนี้นี่ถ้าเราปลูกแล้วเราขุดไปโนมะเนนี่จั่งใดก็บ่ได้กินแน่นอน
โดย โดย
ถ้าว่าเจ้าเรียนรู้แท้นี่ ปลูกนี่ฝนตกนี่ก็ได้กินคือกันแต่ว่าต้องเฮ็ดให้เป็น
โดย
เป็นหยังจะว่าเฮ็ดให้เป็นนี่พอเราเรียนรู้นี่คือ เราขุดเด้ขุดร่องน่ะมันอ่า ขุดขี้ดินให้มันมุ่นคักๆเลย
โดย
อันนี้เจ้ามันยังเป็นก้อนอยู่แม่นบ่
โดย
เจ้าขุดให้มันมุ่นเด้อเลย
โดย
ขุดให้มันมุ่นแล้วก็ให้มันเป็นคู
โดย
แต่ว่าถ้าฝนตกก็สิเราเฮ็ดเป็นคูขึ้นเพื่อถ้าฝนตกมาแล้วให้น้ำมันสิได้ไหลลงไปเลย
โดย
ถ้าว่าดินมันต่ำแล้วน้ำมันสิท่วมแล้วมันผักในมันสิเปื่อย
โดย
อืมบัดนี้อันว่า เฮาขุดแล้วเฮาเฮ็ดคูขึ้นสูงแล้วบัดนี้เฮ็ดให้ดินมันเปื่อยแล้วบัดนี้อันน่ะ อ่ามาน้ำไว้จักหน่อย
โดย
บ่ต้องรีบร้อนออกมาน้ำไว้แล้วก็มันสิเป็นแบบขึ้นนานงามๆดอก
โดย
อ่า แล้วก็เบิ่งกับฟ้าฝนบัดนี้ถ้าว่าฟ้าฝนตกดินจักหน่อยก็เอาว่านไว้แล้วก็หาแนว หาแนวมาปกไว้ก็ได้
โดย
หรือว่าเอาไผ่ตังปกไว้ก็ได้พืชไว้นี่ นะแค่นั้นแหละมันก็โป่งขึ้นมาแล้วเราจึงฮื้อออกนี่ไปตังนี่ปกพึดไว้เลย
โดย โดย
แต่ว่าเราเฮ็ดขี้ดินพื้นฐานแบบว่ามันโคลงโคงเคงอ่ะหนึ่งมานี่พื้นฐานมันบ่มันบ่ได้ระดับเดียวกันผักมันเปื่อยเด้
โดย
อ่ามันก็ คันสิว่ามันออกได้ยากขนาดเนาะ
โดย
อืม พวกนี้มันต้องเราต้องเราปลูกเราต้องความชำนาญพวกนี้นะ
โดย
แต่ว่าปลูกมะพริกมะเขือนี่บ่ยากหรอกมีแต่ขุดคุมแล้วก็ใส่แล้วก็มีแต่ดูแลซื่อๆ
โดย
ว่านี่ดูแลกว่าปลูกมะพริกมะเขือได้ตัวนี้
โดย
มันสิใช้เวลาในจักหน่อย
คันเฮ็ดดินใหม่ล่ะสิตั้งใจเฮ็ดอยู่
อืม
ตัวนี้เฮ็ดแล้วก็ย้าน บ่ได้กิน
อืมอันมีแบ่มีหยังเข้ามาใช่บ่
บ่มี
เออ บ่เป็นหยังอันนั้นก็จังจังว่ากันเนาะลงที่ใหม่จังไปเฮ็ดก็ได้
โดย
อืม อืมมันจะขุดอยู่หั่นน่ะแม่นจะปลูกไว้แล้วอยู่หั่นน่ะเนาะ
โดย
เออเอาเอา นี่แหละจ้ะพี่น้อง เอ้ย มีแต่รดน้ำเนาะ
โดย
รดน้ำรดในเอาไว้หั่นก่อน แล้วก็พอแล้วนั่นก็จังเอาลงที่ใหม่คือเจ้าเว้าหั่นแหละเนาะ
โดย
เพราะว่าเราปลูกเราพังแล้วบางเทื่อมันใหญ่มาเลยมันอยู่หม้องที่เราเลยเนาะมันก็ก็ง่ายคือกัน
โดย
อืม น้ำรดในเอา โอ้ยเจ้าว่ามันสิเซาอยู่บ่ฝนนี่
จัก
เมื่อวานนี่ก็แบบนี้บ่
เมื่อวานก็แบบนี้ตลอด
เลาะตอนเช้าแบบนี้บ่
โดย
แล้วบัดนี้ช่วงเที่ยงน่ะมันหยุดบ่
ช่วงแลงๆสิหยุด
เออ อืมๆเอาอาจจะเป็นช่วงอันว่ามันผลผลเริ่มคลี่คลายเดี๋ยวเชียงสิเข้ามาหาอีกเทื่อนึงแล้วซั่นเด้อ
โดย
อืมเดี๋ยวเราก็สิพูดคุยนำกันเรื่องที่ดินที่ทางหั้นแหละเนาะ
โดย
เออไปสละอะมาพี่กันก็ได้ <laughs> แล้วจะขึ้นไปเลยก็ได้ เดี๋ยวเชียงก็สิออกเมื่อก่อนแล้วพี่น้องไปหากินข้าวก่อน
โดย
เอ้ยเนาะ เอาเอา ตามนั้นแหละบาดนี้เนาะจังว่าจังคุยนำกันเด้อ
โดย โดย
น้องๆ
มันก็ร้านนี้
อืมเออ
เอาตัวเผื่อ
อยากนอนบ่
อยากนม
อยากนม
โดย
<laughs> เฮ็ดไปเด้อลุงไปก็เด้อ ไปก็เด้อ ไปเด้อเด้อ เราฉลาดได้ทางนี้นี่โอ้ อืม ลองให้มือจับเบิ่งอยู่ฮะ จับขวดนมเบิ่งอยู่ฮะ
อ่อนยงทำไม
จับได้บ่
จับได้
อ่าเอาเออให้ฝึกเอามือให้มันจับเบิ่งฮะเออหั่นแหละ จับกินเอง บัดยามนอนก็คือกัน
โดย
จับเองได้เลยนะนะ <laughs> เอ้ยเนาะเว้าแน่ก็บ่ได้
<laughs>
เออไปโอเคเลยฉลาดเด้อเดี๋ยวไปเช็คเข้ามาใหม่เด้ออ่าจังว่าจังคุยนำกันเนาะ
โดย โดย โดย
อ่ามันฟ้าฝนมันตกแฮงพี่น้องเอ้ยเด้อเด้อเอาสบายดีเนาะ
สบายดี
<coughs> เด้อเด้อเอาตามนั้นแล้วบัดนี้เดี๋ยวมาใหม่เอาไปเช็คสิไปพุ่นอีกต่ออีกก่อนอ่าไปเฮือนน้องไม้ก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยทางนั้นก็จะเป็นยังไงเนาะไปเยี่ยมยามทางน้องหลาเพิ่นก่อนอืม <coughs> อืมอ่ะ <coughs> เอาพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามอ่าเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะจนแล้วจนทั่วอ่าจนเสร็จสมบูรณ์ไปอีกขั้นตอนหนึงพุ่นแหละพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าตอนนี้ก็ <coughs> นี่แหละเนาะเรื่องที่ดินที่ทางอ่ามันบวกกับภาพผลอากาศเนี่ยมันก็บ่อำนวยสะดวกบ่สมันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็บ่โอเคปานใดเนาะพี่น้องเนาะถ้าเนาะมีหยังเพิ่มเติมจังใดเดี๋ยวมาแจ้งพี่แจ้งน้องนํกันนะครับได้ฮู้อีกทีหนึงนะพี่น้องเด้อเนาะคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะเดี๋ยวพบเจอกันในคลิปหน้าเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ